เจ้าโดโด้โอ้ แม่เปิดมีดเลยครับ สักโยกเข้าหาตบลำตัวแม่จะสับบนครับโยกเข้าหาโดโด้โดโด้ตบลำตัว เสียบดากี้ตบบนล่าโดโด้ เขี่ยล่างเสียจังหวะครับศอก เดี๋ยวจะยากอะไรเล่าจะยากอะไรเล่า จะยากอะไรเล่าก็แต่สองฝ่ายก็รับคนละ500อ่ะ โดโด้
ลูกมะขามหวาน
ดากี้ลงมาขามหวาน
แต่ตอนนี้นะช่างมาอยู่อุตรดิตถ์
จากบุรีรัมย์ ครับ
อยู่กับเสี่ยพีเพชรนาคา
เจ้าโดโด้โอ้ แม่เปิดมีดเลยครับ สับคืนโดโด้ อีศอกนี้เหรอที่ได้แม็กมวยไทยมาอีศอกนี้เหรอ ศอกนี้เหรอที่สับศอกดำลูก เด็กค่ายดาบรันสารคามมาศอกนี้เหรอ ทำให้ดูเลยครับดากี้ โด ถึง วันนี้ต้องขอขอบคุณครับกับผู้ใหญ่ใจดีมากมายครับ นะ ถือ ต่อยลำตัวตบลำตัวโดโดเสียบดากี้ โดโดต่อยกับใครยังไม่เคยได้เปรียบเรื่องส่วนสูงครับ แข้ง ถีบดากี้ โดโดมี1,000อ๋อดากี้อ๋อ ดากี้มี1,000เอา โดโดมี500ว่ายังไงครับไม่สับไม่ถึง ว้ายรันบนแผ่นดินแหม่ นะกูจระเข้ฟาดหางกูตีเข้กูหางสั้น อีเข้กูหางสั้น มึงยีรันบนแผ่นดินกูจระเข้หางสั้นจระเข้บุรีรัมย์จระเข้เขมรเขมรเอา อีสานใต้ แข้ง บุรีรัมย์นี่จะมี3ภาษาครับภาษาลาวภาษาสวย โอ้สายภาษากับภาษาเนาะ ฮึบ ฮึบนะ โยกเข้าหาโดโดโยกเข้าหาแข้งดากี้ ถีบโดโด ถีบ ดากี้ โดโด แข้งดากี้ เย็บเย็บดากี้ โดโด โยกเข้าหาครับ เกียร์ถอยหลังทิ้งไว้ไว้กั้งถีบ อึบฮึบ เสียบมา ฮึบ มาต้องขบม วันนี้ต้องชมว่ายกที่สองจะเป็นอย่างไรครับมวยคู่เอกวันนี้ครับ ดากี้ลูกมะขามหวานครับแดง หรือว่าดากี้พี่เคคาแคร์วันนี้ครับเจอกับเจ้าโดโด้กอศักดิ์ไพรินครับ ค่ายใหญ่อุตรดิตถ์ครับโดยป๋าไก่กอศักดิ์ไพริน โยกเข้าหาตบลำตัวแม่จะสับบนครับ ตบลำตัวได้ครับโดโด้เสียบมาขึ้นแข้งขึ้นเข่าดากี้ถีบดากี้ โดโด้เข้าหา ฮึบ ชึบ ชึบ ดูครับ จะอย่างไร โยก ตบลำตัวโดโด้ มาถีบ ท่านสามารถ สดเข้าไปครับจากกิจอินสริชมไลฟ์สดได้ครับ จาก โดโด้ตบด้วยหมัดซ้ายครับ แยบแยบแยบดากี้ ดากี้ทำไงดากี้ เสียบดากี้ แยบดากี้ แยบโดโด้ ดูครับ เสียบดากี้ โยกเข้าหาโดโด้โดโด้ตบลำตัว สองน้อยอ่อนนุ่มไม่ได้ครับ อ่อนซ้อมไม่ได้ครับถีบดากี้ เสียบดากี้ตบบนล่าโดโด้ มาทุบ เย็บ เย็บดากี้แทงลำตัวโดโด้ มาดูครับแทงดากี้มัดบนโดโด้สับศอกโดโด้สับเกินดากี้เสียบดากี้ ขอโทษขออภัย ไปโดนห้องเครื่อง ฮึบฮึบแทงดากี้ ฮึบ แทงโดโด้แทงดากี้มัดดากี้ มา เสียบดากี้ ถีบโดโด้ มาไม่ถึงครับโดดากี้สับศอก เขี่ยล่างมาเสียจังหวะครับ เขี่ยขาหน้า โยกเข้าหาสับศอกโดโด้ โดโด้โหนโหนเสียบโดโด้ตีดากี้ แย่ ค่ายใหญ่ด้วยกันทั้งคู่แล้วครับค่ายเพชรนาคากับกอศักดิ์ไพลินเสียบดากี้ แยบดากี้ โดโด้โยกเข้าหาเสียบดากี้ ฮึบ หมดยกหมดยก
ไอ้แดงนี่ ดาวดังจากเจ็ดสีแต่ตอนนี้
ครับผม
ผู้คนเชื่อมั่นกันเยอะเอาโดโด้บอกมันเป็นอดีตไปแล้ว มันเป็นอดีต มันต้องดูปัจจุบัน โดโด้บอกต้องดูปัจจุบันนะพี่น้อง แต่ใครอยากจะเชื่อมั่นไว้วางใจก็สะกิดกันเอาเพราะข้างล่างนี่ไม่ต้องติดแล้วไปติดข้างบนเวทีพี่ใจพี่ใจน้อง ดาวดังหมดไม่เป็นหรือไง โดโด้ว่าอย่างนั้น แต่ของผมนี่ ไม่เอาเปรียบพี่น้องอยู่แล้วไม่เอาเปรียบคนดูไม่เอาเปรียบผู้จัด ใส่เต็มที่ว่าอย่างนั้น สดจะบดเก๋าหรือเก๋าจะเขย่าสดครับพี่น้องเอาแข้งซ้ายเอาสวนอย่าแข็งครับ ใครจะยุบใครจะย่อใครจะย่น ผู้นำรายการคู่สุดท้ายแล้วพวกเรา นำรายการคู่สุดท้ายแล้วพวกเราใส่กันให้เต็มที่ใจพี่ใจน้อง เชิดอุตรดิตถ์ เชิด โดโด้ ป้า เอาละเว้ยเอาละวะ มา ซัดกันได้ถึงดีกาใจพี่ใจน้องโดโด้เดินเข้าไปหาหมดไม่เป็นเลยรุ่นพี่หมดไม่เป็นเลยเจ็ดสีเอาลำตัว เอาจับตี ยังไม่เจ็บโดโด้บอกไม่เจ็บอย่างนี้พี่ผมไม่เจ็บป้า กรรมการแยก เอามาดูว่า ดาเกี่ยวว่าโดโด้เอา โอ้โห ใจพี่ใจน้องถ้าพี่หมดก็ยุ่งเหมือนกันมาเจอแข้งซ้ายอาจจะอยู่
ที่ปรึกษานายกบอกใครทำแตกรับไป 500
เอา มาไปเลย
ท่านผู้เสริมแตงฤทธิ์
งั้นก็ต้องสับสิอย่างนี้มันต้องสับเนี่ยถูกต้อง
ท่านผู้เสริมแตงฤทธิ์ ใครทำแตกรับไป500อ้าว
เอา ต้องการแล้ว อย่างนี้ต้องการ โดโด้หรือว่าดากี้เอาโดโด้ เสียงเฮเสียงหาเสียงสวรรค์ครับเสียงเฮเสียงหาเสียงสวรรค์เฮ้ยดักไม่ลงดักไม่ลง เจอ ดากี้ มาที่พี่ชวนแทงเข่าแล้วผมก็ชอบชวนแทงเข่าแล้วผมก็ชอบ ไอ้ดากี้เอา เข้าไป ใส่กันให้ยับ คู่สุดท้ายแล้ว ไม่ต้องเหลือกลับบ้านคู่สุดท้ายแล้วแข้งซ้ายเอาสูงๆหน่อยขอโทษพี่ แม่มันติดพันขอโทษ มา ว่าต่อ แยบแยบเจอโอ้โหเต็มมาเอ้ยหักพลิกไอ้น้อง มายังต้องตามรอยเท้าพี่อยู่มาเฮ้ย ดากี้ โดโดเดินเข้าไป เดินเข้าไป ลำตัวลำตัวมาแลกกันมาแลกกัน มาแลกกันมาแลกกันมาโอ้สับ มาแลกกัน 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 โอ้โหวัดป่ากล้วยครับพี่น้องวัดป่ากล้วยโอ้โห หมดยกที่สาม
แล้ว ป๋าดิบ โลกป๋าดิบ 1,000 เสียส้ม 1,500 ที่วันนี้ครับทางด้านป๋าเชิดจัดได้เพราะว่ามีเวทีของตัวเองมีคนงานอยู่ที่นี่ เครื่องเสียงอยู่ที่นี่ครับช่วยงานวัดตัวเอง มาตีโดโดเสียบโดโดตีดาเก้ดาเก้ดาเก้โดโดอ้าว แล้ว เสียบดาเก้ต้นลำตัวโดโด เหลือเสิร์ฟเสียบ ดาเก้โดโด จะยากอะไรเล่า มันจะยากอะไรเล่าคนละเขา ตีดาเก้ มันจะยากอะไรเล่ามาเสียบดาเก้ตีโดดาเก้โดโด มาโดโดดาเก้ จ้าโดโดดาเก้เอา มา มา เอือบ มัดดากี้เสียบโดโดเสียบดากี้ ฮึบฮึบ เสียบโดโดดากี้เอาดู ถอยหลังออกรบเดาโดโด โดโดดากี้ เอาขวางขวางเสียบขวางโดโด ดูครับ ตีดากี้เสียบโดโดตีดากี้ ตีดากี้ ตั้งกระแพงโดโด เริ่มสับศอกโดโด สับศอกโดโดเสียบดากี้เสียบโดโดตีดากี้ โอ้โหครับ โอ้โหครับท่านผู้ชม เฮียเสงสีแดงเฮียแสงสีน้ำเงินมา เสียบ โอ้ครับเอาแตกแล้วครับตอนนี้แตกแล้วครับท่านผู้เสริม เสียบดากี้เสียบโดโดตีดากี้ เอาแล้วโดโดแตกแล้วท่านผู้เสริม เอา โยกเข้าหาโดโด เสียบดากี้ แทงโดโดดากี้ เสียบ ดากี้ตีดากี้โดโดเสียบเอา แตกแล้วครับตอนนี้ ดากี้แตกแล้วครับ โยกเข้าหาเสียบคนละเขาต้องรับตัวสับศอกสับศอกสับศอก เร็วจะยากอะไรเล่าจะยากอะไรเล่า จะยากอะไรเล่าก็แต่สองฝ่ายก็รับคนละ500อ่ะ โดโดดากี้แย่ เร็ว ต้องรับโซ่โดเสียบดากี้หมดยกเข้ามุม ตบมือหน่อยจ้า
โอ้โห ปากกล้วยเดี๋ยวอาจารย์ประมวลบอกมันมวยมันก็อยู่ที่คนภาคอีกครับผม
ยกสุดท้ายคู่สุดท้าย เอาดูครับ แตกทั้งสองฝ่าย ทึบ ยึกแทง โดโด เดินเข้าหา แทงดากี้ โย เร็ว เร็ว เร็วอย่าคิดเองเออเองอย่าคิดเองเออเองอย่าคิดเองเออเอง อาการตัดสินทุกอย่างถือว่าจบครับการตัดสินแล้วถือว่าจบ อย่าคิดเองเออเอง เราต้องให้อิสระในการตัดสินของกรรมการ ถีบดากี้แทงโดโดแทงดากี้ ตัดสินแล้วถือว่าจบมา แต่ที่แน่รับคนละ500จากท่านบุญเสริมที่ปรึกษานายก ถีบแหมการคัดเลือกถือว่าใช้ได้เลยครับ แล้ว
โอ้โห ต่างคนต่างก็มั่นใจครับ ว่า ปวดหัวกรรมการอีกแล้วทีนี้ <laughs> เอา เร็วอีกฟุตอีกฟุต เพื่อพี่น้องเราชาวบ้านป่ากล้วย เชิดเมืองอุตรดิตถ์ถีบดากี้โดโด้เดินเข้าไป ถีบ แข้งแข้งฮึบปักปักปักเฮ้ยมา โอเคมีอีกไหมโอ้โหขอบคุณเลยนักมวยขอบคุณเลยนะโอ้โห โชว์พาวเหรอรุ่นพี่โชว์พาวเหรอ ห้ายกยืนระดะได้อย่างนี้ โอ้โห ต่างคนต่างก็ไม่ธรรมดา ใครจะไปเชื่อ แม่ แพ้ชนะน่าจะมีภาคต่อไปครับอย่างนี้ โอ้โหเอากองเชียร์
ทุกอย่างอยู่ในความสงบครับตัดสินแล้วถือว่าจบครับ
โอเค เอาเลยวะกองเชียร์ของใครจะได้เฮ ก่อนกลับบ้าน ใจพี่ใจน้องแม่ดูก็ถึงดีกานับหนึ่งนับสองนับสามหันไปชูทางด้านของ สมัคร
เสมอกันครับโอ้
อ่ะ โอเคใจเย็นพี่ใจเย็น ไม่มีใครเสียตังค์
ครับตัดสินแล้วถือว่าจบครับท่านที่ปรึกษาครับ